เรามีนะอันนี้อันนี้ก็อัยการ
อ๋อค่ะเชิญค่ะเชิญ
นี่ไงนักร้องเนี่ย
สี่ปีที่เราจะอยู่กับเราได้ทุกวันนี้มีไม่มีสุขแต่มีความสุขรู้สึกดีใจที่สุดที่ได้มีโอกาสช่วยมนุษย์ด้วยกัน ที่บอกตัวเองว่าการให้โอกาสเป็นเด็กที่ แม้แต่พ่อเองบางคนยังทิ้งไม่เอาแต่เราเป็นมนุษย์ด้วยกันสิ่งไหนช่วยได้ครูก็จะเป็นราชการบำนาญ ครูเอาเวลาที่เหลือทั้งหมดขอมอบให้กับสังคมมอบให้กับแผ่นดินเพื่อช่วยเหลือเด็กกลุ่มนี้ ขอบคุณทุกน้ำใจที่ให้กันทุกความเมตตา ไม่มีคำเกษียณและไม่มีคำว่า early ต่อยอดด้วยลูกสาว เอาลูกสาวมาสืบทอดไว้ เพราะบอกว่าไม่มีงานใด ที่ยิ่งใหญ่ ไปกว่าการช่วยเหลือมนุษย์ด้วยกัน
เป็นเกียรติมากที่ได้มารู้จักกับคุณบุญชูนะครับ เริ่มต้นจุดเริ่มต้นที่แรกผมไม่รู้ว่ามีมูลนิธิที่นี่ใช่ครับได้รับเกียรติจากท่านที่แจ้งมาว่าพอดีทางสำนักงานการจังหวัดชลบุรีมีโครงการว่า เราจะมา สร้างความสัมพันธ์ระหว่าง คณะที่ปรึกษากับทาง สำนักงานอัยการจังหวัดชลบุรีก็เลยคุยกันแล้วก็มีจุดประสงค์ที่ว่าจะร่วมทำบุญเราก็เลยคุยว่าเราจะที่ไหนมีท่านที่แจ้งว่ามาที่ที่นี้นี้ เป็นมูลนิธิที่เลี้ยง ดูแลแล้วก็ให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับเด็กพิเศษนะครับ ผมเริ่มต้นผมไม่รู้เลยว่ามีมูลนิธิก็เลยเปิด search ใน ข้อมูลในพวกเว็บไซต์ก็พบว่ามีคุณครู คุณครูที่ดูแล จุดเริ่มต้นของคุณครูก็คือเป็นคุณครูอยู่ที่วัดวัดเขา นะครับ แล้วก็ได้มามาดูแลเด็กที่นี่ก็ยินดีแล้วก็เป็นเกียรติมากนะครับ แล้วก็วันนี้ ได้มาร่วมมีส่วนเป็นส่วนหนึ่งของการเลี้ยงเด็กๆนะครับให้อาหารเลี้ยงดูแลเด็กๆนะครับขอบคุณมากครับ
อาหารมื้อเย็นอาหารกลางวันวันนี้
อาหารกลางวันนี้
ข้าวมันไก่
มีข้าวมันไก่
หมูแดง
มีมันมีหมูแดง
ปัง
ขนมปัง
โตเกียว
ขนมปัง ที่วัด ภูเขากับปีพระพุทธองค์ เวลานาอา ตัดข้าว เด็กได้ดัง ขอบคุณครับ
แต่พี่น้องเป็นการคนนี้ได้เลย เด็กแดงทุกคน เอาเร็วเข้ามาด้วย ยืนเรียงแถวให้เรียบร้อย เดินมา
เอาเดินมา
ลู
อร่อยไหมครับ กินมีอีกมีอีกทานเลยครับทานเลยครับ ลูกอร่อยไหมอร่อยไหม เยี่ยมเยี่ยมอร่อยไหม
โตเกียวรอก่อนนะคะโตเกียวยังไม่พร้อม
มันหกเนี่ย มันหกเนี่ยลูก เก็บหน่อย
ยกมือยกมือ